โอ้พะแนงครบเลย นี่ทีเด็ดของที่นี่เลยนะ แล้วก็น้ำปลาพริก น่ากินป่ะ น่ากินป่ะ ต้องราดน้ำพริกน้ำปลาเยอะๆ นี่พริกอันนี้โหดมาก เรียกว่ากัดไปเจอพริกทุกคำเลยครับ เท่านี้ก็พร้อมนั่งกินแล้ว เดวิลแมนก็มีนะครับเนี่ย ตุ๊กตาออมสินสมัยเก่า นี่มันคลังแสงของของเล่นเก่าชัดๆเลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับ พบกับ Channel SquidMan.exe นะครับผม แล้ววันนี้ผมอยู่ที่ห้างพันทิพย์ประตูน้ำนะครับ หลังจากช่วงที่ปลดล็อกนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ห้างพันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำเนี่ย มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างเผื่อคนที่จะมาเดินดูนะครับ หรือแผนว่าจะมาเดินซื้ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะได้เห็นภาพว่าห้างพันทิพย์เนี่ยยังมีอะไรขายบ้างและอะไรที่หายไปครับผมไปดูกันครับ พอเราเข้าพันทิพย์มานะครับ เราจะได้สติกเกอร์เนี่ยครับติดอยู่นะครับ แสดงว่าเราผ่านด่านเช็คอินนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศพันทิพย์นะครับ ชั้น G นะครับ ชั้นล่างสุดเลย ตรงนี้ปกติก็จะมีลานจัดกิจกรรมนะครับ ประจำแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอีเวนต์อะไรจัดนะครับ แต่ร้านหลาย ๆ ร้านยังอยู่นะ ไอ ที City Speed Jedi เนี่ยครับผมยังอยู่แต่ว่าที่ไม่เปิดเนี่ยก็จะเป็นร้านของกินซะส่วนใหญ่ครับ ร้าน เอ แอนด์ ดับเบิลยู หายไปแล้วนะครับ หายไปจริง ๆ ด้วย ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเคยเป็นร้าน เอ แอนด์ ดับเบิลยู นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดแล้วนะครับ เสียดายมาก ๆ เลย เป็นร้านประจำผมที่จะมากินทุกครั้งนะครับ เวลาที่มาพันทิปเลยก็ว่าได้ ส่วนนี้นะครับเป็นพิซซ่าคอมพานีนะครับ ถ้าจะเข้าต้องเข้าทางด้านหน้านะครับผม แล้วก็แมคโดนัลล์นะครับ ชั้น G ตอนนี้ก็ปิดบริการอยู่นะครับ ไม่ได้เปิด เหลือดันกินโดนัทอยู่หนึ่งเจ้าครับ ร้าน เอส แอนด์ พี นะครับ ตอนนี้ก็ปิดนะครับ แล้วรวมถึงร้านกาแฟนะครับ Tom and Tom Tom and Tom Coffee นะครับ ตอนนี้ก็ปิดอยู่ แต่ เซเว่น อีเลฟเว่น เปิดแล้วครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ยังเป็นแบบซื้อหน้าร้านใช่ไหมครับ ยังเป็นซื้อหน้าร้าน โอเค เปิดวันแรกด้วย โอ้ งั้นขอยังไม่เป็นทางการนะครับ โอเค มีเครื่องดื่มเย็นๆ อะไรบ้างครับ
ครับ อันนี้จะเป็นตัวโชว์ก่อนนะครับถ้าว่าจะเอาแบบเย็นเดี๋ยวผมไปหยิบให้
อ๋อตัว ได้ครับ งั้น
ของขวดลดราคาครับผมสามสิบบาท
เหรอ เอาเอาเอา มันมีรสต่างกันไหมครับ
เป็นวิตามิน B กับ C ครับลูกค้า
B กับ C เหรอครับ โอเค งั้นเอาอย่างละขวดแล้วกันครับผม
แบบเย็นนะครับ
ครับ เย็นเจี๊ยบๆเลยครับ
รับหลอดไหมครับ
อ่า ไม่รับครับ
นมไม่นม
ว้าว นี่ครับ สามสิบบาทครับ ขอบคุณครับ ว้าว ได้เครื่องดื่มมาแล้ว อันนี้เป็นน้ำวิตามินซีนะครับ ยังไม่เคยลองเหมือนกัน วิตามินขวด เห็นมาลดราคา สองขวดร้อยนะ เอ้ย สองขวดสามสิบบาท ก็เลยลองซื้อมากินดูครับ เหมือนน้ำเปล่า แต่มีรสเปรี้ยวหน่อยๆ เป็นเปรี้ยวอมหวานนะครับ วิตามินซี อันนี้เป็นวิตามิน บี รสชาติจะเป็นยังไง วิตามินซียังพอจินตนาการรสชาติออกนะ วิตามิน บี นี่นึกรสชาติไม่ออกเลย อ่ะ อันนี้คล้ายๆยันฮี เป็นกลิ่นคล้ายๆน้ำเฉาก๊วยที่แบบละลายแล้วอะครับ จืดๆ แต่มีแต่กลิ่น กลิ่นเหมือนน้ำ น้ำเฉาก๊วยจริงๆ อันนี้เป็นร้านฟิล์มกันรอยที่ผมชอบติดประจำเลยนะครับ แล้วตอนนี้ฟิล์มกันรอยผมเนี่ยมัน มันใช้มาปีหนึ่งละ มันเยินแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องไปติดฟิล์มใหม่ก่อน ร้านนี้เขามีฟิล์มเนื้อ ที พี ยู ครับ ติดแล้วก็จะได้ความแบบ ความหนึบนะครับ เวลาเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย มันจะสบายมือมากๆเลย แล้วฟิล์มมันจะไม่ลอกด้วยครับ นี่ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านนี้ร้านประจำผมเลย สุดยอดมากๆ เห็นไหมครับ ข้อดีของ ที พี ยู เนี่ย เวลาติดบนจอเนี่ยครับ จอโค้งมันไม่มีปัญหาเรื่องของการหลุดนะครับ เวลาใส่เคสเนี่ย มันก็จะง่ายกว่าฟิล์มกระจกนะครับผม ก็เลยชอบติด ที พี ยู แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ คือมันมีความหนืดนะครับ เวลาเราเล่นเกมเนี่ยครับ ออนไลน์ต่างๆเนี่ย มันสะดวกมากๆนะครับ มันติดมือดีนะครับ เวลาทัชอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยลื่นแบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเท่าไหร่นะครับ มันจะติดมือ ใส่เคสลงไปเนี่ย มันก็จะเหมือนมือถือใหม่แล้วครับ จอก็จะเงาแวบเหมือนเดิมนะครับ ของเดิมนี่คือเยินมากๆเลยนะครับ ชั้น เอ็ม ก็จะมีร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ พวกคอมมือสองร้านรับซ่อมคอมนะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้ แล้วก็มีร้านกาแฟครับ ชั้นสองนะครับ ที่เป็นร้านของเล่นก็เหลือ toylaxy ครับ นี่ครับ ของเล่นแบบต่างๆเพียบเลย เป็นอาร์ตทอยนะครับ คนไทย ฝีมือคนไทย แล้วก็ ทามาชิอีราครับ โอ้โห เนี่ยครับ อลังการมากๆเลย ส่วนร้านอื่นๆนะครับ ฟิกเกอร์รามาและโดโจสโตร์นะครับ ก็ยังมีอยู่ อันนี้เป็น Warhammer ครับ ปิดไปแล้ว ของแนวๆนะครับ ยังอยู่นะครับที่ชั้นสอง สำหรับคนที่ชอบฮีโร่นะครับ สาย ดี ซี Comic นะครับ ที่นี่มีเพียบเลย อลังการทั้งนั้น นี่เลยครับ สุดยอดมากๆ ส่วนใครที่จะซื้อคอมนะครับ ชั้นสองนี่ก็ยังมี ร้านสปีดนะครับ เป็นร้านใหญ่เลยเขารวมทุกชั้นลงมาเป็น ร้านเดียวนะครับ สปีดคอมพิวเตอร์ร้านนี้ก็จะเป็นศูนย์รวม ไอทีนะครับ ที่เป็น คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี้ก็รวมมาไว้ในชั้นเดียวเรียบร้อยแล้ว ซื้อทีเดียวจบเลยครับ อันนี้ ซี เอส ซี ครับผม ย้ายมาจากชั้นสี่มาอยู่ชั้นล่าง ครับ ร้านแว่นตาก็มีครับ อันนี้เป็นโซนเก้าอี้นวดนะครับ หยอดเหรียญใส่แบงค์นะครับ แขกชอบมานั่งเล่นนะ แล้วก็ร้านหมี่สโตร์นะครับ หรือ ร้านเตี๋ยวหมี่นะครับผม อันนี้เป็นร้านใหญ่ในพันทิปนะครับ อาจจะดูเล็กๆนี้นะ แต่ของค่อนข้างครบนะครับ ครบมากๆ นี่ครับบรรยากาศรวมๆของชั้นสอง อันนี้เป็นโซนของเล่นเก่านะครับ การ์ตูนเก่า อันนี้ก็ฝั่งนี้เมื่อก่อนมีร้านอยู่นะครับ สองร้าน การ์ตูนเก่าครับ แล้วก็ร้านเสื้อยืดนะครับ ลายการ์ตูน ใครที่หาหนังสือการ์ตูนเก่าๆนะครับ หรือว่าเสื้อยืดนะครับ ลายการ์ตูนเจ๋งๆเนี่ยที่นี่มีนะครับ แล้วก็ร้านนี้ครับเป็นร้านฟิกเกอร์นะครับ ยุคเก่าๆโบราณนะครับ ที่นี่มีเพียบเลยนะครับผม ชื่อร้านว่า atakito shop Retro Toy and Gift นี่ครับ ของเล่นต่างๆ มีติดป้ายราคาไว้เรียบร้อยเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ย ของราคาจะเท่าไหร่เดาไม่ถูกนะครับ เพราะเขาติดราคาไว้หมด นี่ครับ ตุ๊กตาโบราณ
มันเหลือที่ได้สีนี้กับสี
เพียบเลย นะครับ
หลุดออกมาอีกตัวหนึ่งเก็บไว้ให้ ถ้าถ้ารับนะคะ
เยอะมากๆเลย
โบด้า
นี่นะครับ ของเล่นของสะสมยุค
อันนี้มันจะเป็น
เก่านะครับ ใครชอบสะสมนี่ก็ที่นี่มีเพียบเลยครับ
ของเล่นเก่าผมเยอะเลย
อือหือ เดวิลแมนก็มีนะครับเนี่ย ตุ๊กตาออมสินสมัยเก่า โอ้ อุลตร้าแมนครับ เพียบเลย นี่มันคลังแสงของ ของเล่นเก่าชัดๆเลยนะครับเนี่ย ดูดิ แต่ละอย่าง ยักษ์ก็มี มียักษ์อะไรเนี่ย ยักษ์เป็นกระชับปองด้วยครับ ว้าว เปาบุญจิ้น โห ของเพียบเลยครับผมที่นี่ชั้นสองนะนี่อันนี้อยู่ชั้นสองนะครับร้าน atakito shop นะครับผม เป็นสุดยอดของร้านรวมของเล่นเก่าเลยเนี่ยนี่นะครับได้หน้ากากมาจากร้าน atakito shop เรียบร้อยแล้วครับชั้นสามครับร้านดังอย่างบานาน่าและ JIB นี่คืออยู่ครบเลยครับเป็นที่ปักหลัก ใหญ่ๆเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านในเครือ JIB นะครับ ที่เป็นแบรนด์ต่างๆ Dell เอช พี Asus Lenovo อะไรเงี้ยอยู่ครบครับผมร้านอุปกรณ์นะครับหรือร้านมือสองก็ยังมีอยู่นะ ผมชอบซื้อร้านนี้มากๆเลยนะครับมหาคอมกับร้านดราก้อนนะครับ ชั้นสามนี่ก็ คีย์เด็ดก็จะอยู่ที่ร้านมือสองนะครับ ร้านคอมมือสองแบบเจ๋งๆอย่างเงี้ยราคาไม่แพงด้วยก็จะมีอยู่สามร้านหลักๆเลยนะครับผม นี่ดราก้อนนี่ผมซื้อไป ประมาณ หกเจ็ด เครื่องแล้วครับ แต่ข้าวแกงพันทิพย์ยังอยู่ครับมีอะไรบ้าง โอ้พะแนงครบเลย กะเพรา เอาข้าวจานหนึ่งครับดูไข่ดิไข่น่ากินมากๆเลยครับ เห็นปะ นี่ทีเด็ดของที่นี่เลยนะแล้วก็น้ำปลาพริกเอาเป็นพะแนงครับผม แล้วก็ไข่ดาวครับ แล้วก็ ไข่ต้มครับ บางวันมาเหลือแต่ไข่ผมยังกินเลยครับสามสิบบาทข้าวไข่สอง อร่อย นี่ น่ากินป่ะน่ากินป่ะ ข้าวไข่คู่ ที่นี่ทีเด็ดที่นี่ต้องราดน้ำพริกน้ำปลาเยอะๆนี่พริกอันนี้ โหดมาก ไม่ใช่ราดน้ำปลานะกินน้ำปลากินเค็มไม่ดี นี่ เรียกว่ากัดไปเจอพริกทุกคำเลยครับ ไม่เผ็ดไม่กิน เรียบร้อยแล้ว นี่ครับที่นั่ง เป็น social distancing นี่น่ากินมากๆเลย เท่านี้ก็พร้อมนั่งกินแล้ว ถ้าพูดถึงข้าวแกงพันทิพย์เนี่ยครับผมว่ามันก็ อร่อยมากๆเลยนะคือเนี่ยหกสิบบาท คือให้หมูเยอะให้กับเยอะด้วย กับไม่น้อยเลย ที่เด็ดที่นี่นะครับคือไข่ต้มยางมะตูมครับเห็นไหม ตัดไปแล้วอย่างเยิ้มเลยครับ กินกับพริกนี่อร่อยมากๆแล้วก็นี่ครับ ไข่เป็ดเห็นไหมมีความเป็น ไข่ทอดแบบกึ่งสุกนะครับ เวลาตักไปเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะเยิ้ม แล้ว น้ำไข่เอาไปกินกับข้าวก็ได้นะหรือว่าจะ ตักกินเลยก็ได้ครับผม นี่ ไข่ ดาวคืออร่อยมาก อืม ต้องราดพริกเยอะๆครับถ้าคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะใส่พริกเยอะๆนี่คือสะใจสุดๆไปเลยครับผม คือมาที่ไรผมก็จะกินแต่อย่างเงี้ยครับ เป็นเมนูประจำเลย ข้าวพะแนงไข่คู่ แต่ต้องมาตอนแบบ กลางวันกลางวันหน่อยนะครับถ้ามาเย็นมากเนี่ย สามโมงเนี่ยมันจะหมดนะครับแต่ก็ยังมีตามสั่งให้สั่งนะแต่จะไม่มีข้าวราดแกงแบบนี้ครับผม เนี่ยไข่เยิ้มๆเนี่ยมันสุดยอดมากเลย แม้ร้าน เอ แอนด์ ดับเบิลยู จะไม่อยู่แล้วนะครับ แต่เราก็ยังซื้อ เอ แอนด์ ดับเบิลยู กระป๋องได้ที่ร้านข้าวแกงพันทิพย์นี้นะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชั้นสี่พันทิพย์นะครับภารกิจวันนี้ก็มา ตั้งใจจะมาติดฟิล์มกันรอยนะครับผมแล้วก็ ติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมร้านข้างล่างนะครับ ได้ฟิล์มใหม่มาเรียบร้อยตอนนี้เดี๋ยวผมก็คงขึ้นไปเดิน ไอทีซิตี้ชั้นห้าหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับบ้านครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านของผมละครั้งหน้าผมจะพาไปไหนนะครับไว้พบกันใหม่ครับผมแล้ววันนี้ไปก่อนครับขอให้มีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่นะครับโอ้โหเจอเจ้าของร้านด้วย
อืม
มีหน้ากากกันหมดทุกคนเลย
ก็อันนี้ชื่อ เดชหน้ากากมังกรชอนตะวันเป็น
มังกรชอนตะวันอ่า
original hero ของไทยนะครับ
อ่าของฮีโร่ตะวันน
location นี่ไม่ใช่โอซาก้า ไม่ใช่เกียวโต แต่ location คือปากน้ำโพนะครับ
นครสวรรค์ อ่านครสวรรค์
นครสวรรค์ผมนึกถึงโมจินครสวรรค์เลยวะ
เนี่ยครับแล้วก็โดดมา fight กันที่ไหนอุทยานสวรรค์ <laughs> มาในสะพานเดชา โอ้โห นี่แหละครับ original hero ของไทยเดชหน้ากากมังกรชอนตะวัน นะครับ โดย ป๋าเอ็กอาซากิโตะครับ
เย้